สวัสดีค่ะเพื่อนๆ หลังจากที่เรารับประทานอาหารกันเสร็จแล้วนะคะ สิ่งต่อไปที่เราจะทานกันต่อเลยก็คือนี่เลย SM สมส่วนทำไมจะต้องกิน SM สมส่วน วันนี้ก็คือ SM สมส่วนเนี่ยเขาจะไปช่วยอ่า block burn นะช่วยเผาผลาญเร่งการเผาผลาญให้เราอ่ะดีขึ้นนะคะ ส่วนใครที่แบบทานไปนานๆเนี่ยจะรู้สึกว่าเฮ้ยเราเรากินข้าวเรากินอะไรได้ตามปกติ แต่ว่ารูปร่างเราเนี่ยสามารถกระชับขึ้นได้นะ เพราะว่าตัวเนี้ยเขาไปช่วย block burn พวกไขมันให้เรา แล้วที่สำคัญนะเครื่องดื่มพวกเนี้ยทิพย์เชื่อว่าใครๆเนี่ยก็ชอบดื่มเนาะพวกอาชานมกาแฟโกโก้นะ เพราะว่าอ่ามันเป็นเครื่องดื่มที่แบบว่ามีขายตามท้องตลาดเยอะแยะมากมาย แต่ทีเนี้ยเราจำเป็นต้องเลือก แล้วทำไมวันนี้เราจะต้องเลือก SM สมส่วนกันใช่ไหมคะนะเรามาดูนะ SM สมส่วนของเราเขาใช้สารที่ให้ความหวานที่ทำจากหญ้าหวาน แต่ตามท้องตลาดทั่วไปเขาจะใช้น้ำตาลเป็นส่วนประกอบหลัก นั่นจึงเป็นเหตุที่ว่าทำไมคนถึงเป็นพวกเบาหวานหรือโรคอื่นๆนะตามมาเยอะแยะมากมายนะเพราะว่าน้ำตาลเนี่ยยิ่งเราทานเยอะมากเท่าไหร่เนี่ยมันจะยิ่งเป็นอันตรายกับสุขภาพสุขภาพเราเยอะขึ้นเนี่ยแหละจึงเป็นเหตุที่ว่า ตัวเนี้ยดีกว่าท้องตลาดอย่างไร เพราะเราไม่มีน้ำตาลแล้วนะ ที่สำคัญตัวนี้นะคะ นอกจากที่แบบว่าเอ้ยเขาไม่มีน้ำตาลแล้ว เขายังใช้อ่ะโปรตีนจากถั่วเหลือง แต่ตามท้องตลาดเขาจะเป็นครีมเทียมถูกไหมคะ ซึ่งครีมเทียมน่ะมันเป็นอะไรที่ย่อยไม่ได้ แล้วมันก็เป็นอันตรายต่อสุขภาพเราเนี่ยแหละ เห็นไหม ตามท้องตลาดนะใช่หลายคนอาจจะบอกว่าเฮ้ยมันราคาถูกหากินง่าย อันนั้นไม่เถียงค่ะ แต่ถามว่าถ้าคุณคุณกินไปแล้วคุณได้โรคภัยไข้เจ็บมาด้วยอ่ะ โอเคไหมนะสำหรับทิปที่ว่ามันไม่โอเคแน่นอน ที่สำคัญนะคะ SM สมส่วนกินแล้วผิวสวยเพราะมีคอลลาเจน ตามท้องตลาดไม่ทำให้ผิวสวยแน่นอน ยิ่งทานน้ำตาลเยอะมากเท่าไหร่ มันจะยิ่งทำให้ผิวเราเนี่ยเหี่ยวแล้วแก่ได้ไวด้วยนะคะ นอกจากที่เขาจะมีคอลลาเจนแล้วนะ อย่างโกโก้เนี่ยเขาก็จะมีสารต้านอนุมูลอิสระ พวกสารที่ทำให้ก่อเกิดพวกเนื้องอกต่างๆ หรือมะเร็งต่างๆเนี่ยนะ สิ่งเหล่านี้ก็คือของของเราจะมีอยู่ในโกโก้ ส่วนกาแฟของเราเนี่ยโคตรเด็ดเลยนะคะเขาเพราะว่าเขามีทั้งถั่งเช่า มีโสมมีเห็ดหลินจือ ซึ่งถ้าเกิดใครเคยได้ยินข้อมูลของส่วนประกอบเหล่านี้จะรู้เลยว่าโอ้โหมันโคตรเจ๋งโคตรดีเลยอะนะ ซึ่งทิพย์เชื่อว่าตามท้องตลาดอะไม่มีแน่นอนนะ แต่ของเรามีด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเห็นไหมวันนี้แม้แต่เครื่องดื่มที่เราเลือกดื่มเนาะมันก็จำเป็นและสำคัญนะคะ วันนี้นะคะเลือกดื่มเครื่องดื่มที่แบบว่าเฮ้ยมันมีประโยชน์ดีต่อสุขภาพของเรา นอกจากอร่อยแล้วนะเราต้องมีดีและมีประโยชน์ด้วยนะคะมันถึงจะดีต่อเรานะ